ทุกๆความรู้สึกคือแรงสั่นสะเทือน ที่กำลังสร้างชีวิตของคุณให้เป็นตามความรู้สึกที่สั่นสะเทือนออกไป ทุกความคิด ทุกคำพูดที่คุณมีต่อผู้อื่น ด้วยอารมณ์ความรู้สึกดีหรือไม่ดี นั้นคุณก็กำลังสร้างบทภาพยนตร์ในชีวิตที่เทียบเท่ากับแรงสั่นสะเทือนที่คุณส่งออกไป หากคุณกำลังตัดสิน ตำหนิติเตียน นินทาว่าร้ายผู้อื่น คุณก็กำลังสร้างชีวิตของตัวคุณเองให้เป็นในแบบนั้นเช่นเดียวกัน หากคุณกำลังพูดถึงผู้อื่น ด้วยการชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาเป็น ในสิ่งที่เขาได้รับ หรือคุณแนะนำคนใกล้ชิดของคุณให้เขาปรับปรุงแก้ไขด้วยความรัก ด้วยการสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกด้านบวก นั้นคุณก็กำลังสร้างสรรค์ชีวิตของตัวคุณเองให้ได้รับอารมณ์สั่นสะเทือนที่เท่าเทียมกัน คุณสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกแบบใดออกไป คุณย่อมได้รับสิ่งนั้นเสมอ หรือเรียกว่ากฎแห่งกรรม จุดเริ่มต้นสั่นสะเทือนพลังงานความรู้สึกใดออกไป ผลย่อมได้รับพลังงานที่เท่าเทียมกันนั่นเอง ดังนั้นจึงไม่มีเหตุบังเอิญทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ล้วนเกิดจากการสร้างด้วยการสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกของคุณออกไปทั้งสิ้น